ถ้าสมมุติว่าคุณมีธงว่าต้องการดำเนินเรื่องนี้ให้ได้
อืม
อย่างแรกเลิกอารัมภบท
ครับ
เลิกแห่แหนหาเหตุผล
อืม
เลิกหาข้อสนับสนุน เพราะคุณมีเหตุผลอยู่แล้วว่ามันมีกบต้ม มันจะเป็นต้มยำกุ้งสอง
เออ
มันคือมะเร็งต้องคีโม
ครับ
มันต้องปั๊มหัวใจ
เออ
คุณมีเหตุผลมามากพอละ
ครับ
แล้วคุณเลือกวิธีการหนึ่ง คุณจะออกพรกไหม หรือสอง คุณจะร่างพรบแล้วส่งเข้าสู่สภาไหม
อืม
มันมีอยู่แค่สองเส้นเรื่องนี้ ผมการันตีอย่างหนึ่งนะครับว่าต่อให้วันนี้เราเดินเข้าไปถาม
ครับ อืม
คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไล่มาเลยรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีช่วยคลังเลขานุการรัฐมนตรีคลัง
ครับ
เลขานุการนายกรัฐมนตรี รองนายกที่ดูแลเรื่องของเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ว่าวันนี้คุณจะออกพรบพรกหรือพรบไม่กล้าตอบสักคน คนที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบทางการเมือง แต่ในขณะเดียวกันต่อให้ดันนโยบายนี้สำเร็จผลท้ายที่สุดเนี่ยผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ออกมาเหมือนกับที่เคยพูดไว้ ปฏิเสธความรับผิดชอบเรื่องนี้ทางการเมืองไม่ได้